เป็นผู้ประกอบการโรงแรมนะครับในจังหวัดเชียงใหม่ที่เห็นความสำคัญของการเกิดขึ้นหรือการใช้งานยานยนต์ไฟฟ้าครับวันนี้เราจะตามไปนะครับดูว่าที่นี่ เขาเตรียมอะไรไว้ให้สำหรับผู้ใช้ยานยนต์ไฟฟ้าบ้าง สวัสดีทุกท่านนะครับตอนนี้เรากำลังจะตามนะครับ แอปหนึ่งเป็นแอปชื่อว่า PlugShare นะเป็นแอปที่คนในยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่าคนใช้รถไฟฟ้าเนี่ยรู้จักกันดีนะครับวันนี้ผมจะตามไปในที่ที่หนึ่งนะเป็นผู้ประกอบการโรงแรมนะครับในจังหวัดเชียงใหม่ที่เห็นความสำคัญของการเกิดขึ้นหรือการใช้งานยานยนต์ไฟฟ้าครับวันนี้เราจะตามไปนะครับดูว่าที่นี่ เขาเตรียมอะไรไว้ให้สำหรับผู้ใช้ยานยนต์ไฟฟ้าบ้าง ไปกันครับ
ด้วยความที่เชียงใหม่เป็น เมืองท่องเที่ยวนะครับใครๆก็รู้อยู่แล้วว่าเชียงใหม่มี โรงแรมเนี่ยค่อนข้างเยอะเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่หลั่งไหลมาเกือบทั้งปีนะครับเพราะว่าเชียงใหม่เนี่ยมีเทศกาลท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรที่เป็นส่วนหนึ่งในงานของ การบริการยานยนต์ไฟฟ้าให้สำหรับนักท่องเที่ยว ผมก็ว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถทำได้ แล้วตอนนี้ผมกำลังจะตามไปที่โรงแรมหนึ่งนะครับ ที่ อยาก มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ให้ความร่วมมือนะสนใจในงาน ของยานยนต์ไฟฟ้าที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่นะครับกำลังจะตามไปที่ โรงแรมที่ให้ความสนใจนั้นครับ ตอนนี้ผมอยู่แถว คูเมืองเชียงใหม่นะ ก็อย่างที่เห็นนะครับบรรยากาศเชียงใหม่ แม้จะในช่วงโควิดนะฮะรถก็ยังเยอะอยู่นะครับ แต่ สังเกตดูในรถแดงนะไม่มีคนนะครับไม่มีนักท่องเที่ยวนะ เพราะว่าด้วยรถสาธารณะเนาะก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของ การใช้งานเนาะ ที่จะต้องนั่งด้วยกันอย่างเงี้ยครับทำให้ รู้สึกได้เนาะถึงบรรยากาศของ อันตรายที่เกิดขึ้นของคนข้างๆอะเนาะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนมาใช้ รถยนต์ส่วนบุคคลนะครับก็จะ เริ่มมีเหตุผลมากขึ้นนะครับในงานของยานยนต์ไฟฟ้าเนื่องจากว่ามีความปลอดภัยมากกว่าที่จะใช้ รถสาธารณะนั่นเองในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ
ตอนนี้ผมมาที่ โรงแรมหนึ่งนะครับ ในจังหวัดเชียงใหม่ก็ โรงแรมอยู่ด้านหลังที่เห็นนะครับ ก็คือโรงแรมชื่อว่านภัทรานะครับโฮเทลจังหวัดเชียงใหม่นะครับ โรงแรมนี้มีความสนใจนะครับในส่วนของงานที่เป็น รถไฟฟ้านะครับ มีเครื่องชาร์จไฟประจำโรงแรมด้วยครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันครับนภัทรานะครับเป็นโรงแรมในจังหวัดเชียงใหม่โรงแรมหนึ่งที่คิดถึงเรื่องของ งาน รถไฟฟ้านะครับ หรือว่าการพัฒนาร่วมกันของการใช้ EV car นั่นเองนะครับ ที่เห็นด้านหน้าครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าจริงแล้วก็คือทางโรงแรมนะครับ ได้เตรียม ที่ชาร์จไฟไว้ให้ด้วยนะสำหรับ ลูกค้านะครับ ที่เข้ามาจอดแล้วก็พักในโรงแรมนะครับ ก็สามารถที่จะชาร์จไฟนะครับ ถ้าท่านไหนว่างนะครับ ช่วงนี้ผมกำลังเก็บข้อมูลอยู่เนาะก็ร่วมกันสแกนนะครับ แล้วก็ตอบคำถามนะครับ แบบสอบถามเพื่อจะ มีการพัฒนาร่วมกันในการเก็บข้อมูลนะครับ ใช้สำหรับการพัฒนารถไฟฟ้าในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อันนี้จะเป็นตู้ EV Charge นะ 3.2 แอมป์นะครับ 3 เฟสนะครับ 22 kV อันนี้เป็นตู้ AC นะครับ ก็จอดทั้งคืนก็ชาร์จได้เลยนะครับ ก็เวลาจะชาร์จก็ไม่ยากนะครับ ติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยที่จะ ให้คำแนะนำนะครับในการใช้งานนะครับ แล้วก็ถ้ายังไงก็เรียนเชิญนะครับที่โรงแรมนภัทราโฮเทลครับ โรงแรมที่มี ที่ชาร์จสำหรับรถ EV
ช่วงนี้บรรยากาศเชียงใหม่ดีนะ ถ้า ใคร ท่านไหนอยากสัมผัสอากาศเย็นๆนะ ก็ยังหนาวอยู่นะครับ เชียงใหม่ ก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะ ที่ จังหวัด เชียงใหม่ครับ มา ช่วยกันหาคำตอบร่วมกันนะครับ ว่าทำไม เชียงใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้าถึงยังไม่ได้รับความนิยมครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เพราะที่นี่คือ เชียงใหม่ครับ